และตอนนี้ผมกำลังอยู่ในประเทศที่อันตรายที่สุดเพราะมีเหล่าแก๊งเจ้าพ่อมาเฟียทั้งสองแก๊งมานัดตีกันนะครับจะเป็นอย่างไรถ้าผมจะมาอยู่สงครามระหว่างแก๊งนี้ด้วยตัวผมคนเดียว
CMD No 1มาแรงที่สุดในตอนนี้ ใครเล่นโง่ๆและแพ้เขาก็เจอพวก CMD ร้านนี้เลย StarHighshop ถึงเราไม่ใช้คนอื่นก็ใช้อยู่ดี เฟรมต่ำตีไม่แตกไม้ไม่ลั่น เล่นกากๆอยากเทพก็ต้อง StarHighshop บริการดีตอบแชทไวนะจ๊ะ
ไม่ออกจากตัวลำตัวไหลก็มีสไตล์อย่างเด่น
Dearquiz Store โปรโนหนึ่งของ FiveM ไม่ว่าจะเป็นหมัดระเบิด โปรปลดล็อกรถโปรปลดแบนเดี๋ยวนี้ใครๆก็มาใช้ Dearquiz Store โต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 
ไปหาเพื่อนเว้ยไปหาเพื่อนเว้ยไปช่วยเพื่อนเว้ยไปช่วยเพื่อนเว้ยผมหวังว่าแอดมินจะไม่แบนผมนะครับป่ะ
พี่ครับวันนี้ตี
มีโอเดียวแล้วถ้าไม่มีโปรนี่ผมร้อง breaking ได้ไหม
เล่น10 10พี่
ฮัลโหลครับพี่อันนี้เบรกมัน breaking ได้ไหมอ่ะ
นั่นน่ะดิ
มันมีโปรลงอ่ะพี่
มันก็ไม่มีโปรนะ
เมื่อกี้โปรลงครับเมื่อกี้โปรลงพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อน
ได้พี่
ผมขอคุยเรื่องโปรก่อนนะครับพี่
โปรอะไรครับโปรเมซีนเหรอแต่ว่า
โปเกมอนครับ
ขวดประมาณ359อ่ะ
จริงไหมพี่หนู
บอก
A few moments later.
ไอ้สัตว์ มึงทำเหี้ยอะไรของมึงการเฮ้ยมึงทำรายการไอ้สัตว์ทำเหี้ยรายการเฮ้ยไอ้สัตว์ทำเหี้ยรายการทำเหี้ยรายการไอ้สัตว์ทำเหี้ยรายการไอ้สัตว์ทำเหี้ยรายการไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนไอ้ควาย กูบอกว่าโปลงไอ้สัตว์โปลงไงโปลงไอ้สัตว์เอาไปดิโปลงไอ้ควายโปลงโปลงไอ้เหี้ยโปลงไอ้เหี้ยโง่โปลงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่โปลงเฮ้ยไอ้เหี้ยไปสู้มันดิสู้มันดิสู้กูช่วยมึงเว้ยเพื่อนกูช่วยมึงเว้ยเหี้ยจ่อเหี้ยจ่อเหี้ยกะลีจ่อต่อยีแม่งเพื่อนต่อยีแม่งเพื่อนต่อยีแม่ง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 
ก็คือว่าตอนนี้ผมได้หนีออกมาเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเพื่อจะกลับเข้าไปเรียนพวกมันใหม่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกมันจำผมได้และแจ้งแอดแบนนะครับผมปะ
สู้ๆนะพี่ชายสู้นะครับผมเชียร์นะพี่
อะไรนะ
ผมเชียร์แก๊งพี่นะครับ
โอเคครับโอเค
ครับพี่สู้ๆครับ สีน้ำเงินไหวสีน้ำเงินไหวสีน้ำเงินไหวเอามัน อุ้ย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  คุยอะไรสัตว์ คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์คุยอะไรคุยอะไรเพื่อนกูเป็นคุยอะไรเพื่อนกูคุยอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์ คุยอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์คุยอะไรเพื่อนกูปอพ่อมึงอะพ่อมึงอะปอพ่อมึงอะ คุยไอ้สัตว์ตีกันหาพ่อมึงอะคุยอะไรปอพ่อมึงดิสัตว์คุยอะไรสัตว์ตีกันทำไมตีกันทำไมตีกันทำไมเฮ้ยตีกันทำไมสัตว์คุยอะไรกู winterfell ไอ้ส้นตีนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกปอพ่อมึงดิปออะไรแหกปากไหมแหกปากไหมเฮ้ย แหกคุยอะไรไอ้สัตว์แล้วเป็นคุยอะไรอะนะ ชุบพ่อมึงดิสัตว์ชุบพ่อมึงดิเหี้ยชุบเหี้ยอะไรชุบเหี้ยอะไรมึงสัตว์ชุบเหี้ยอะไรแล้วมันเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไม่ใช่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 ไม่คนสีไม่อะไรมึงกูเจ้าจ่อคุย
ผมก็ได้เลือนอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับผมก็โดนแอดมินแบนซะแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเล่นประเทศ roleplay ต่อดีกว่านะครับผมป่ะ
แอคเหี้ยอะไรสัตว์
เดี๋ยวใครพูดแอคเคียอะไรฮัลโหล
ผมมากับเด็กใหม่
เป็นไรอะเป็นไรเปล่า
อะไรครับพี่
เป็นไรเปล่า
คืออะไรครับพี่
ปากอะเมื่อกี้
อะไรครับปากอะไรครับพี่
ได้ยินนะแอคเคียอะไรสัตว์อะคืออะไร
ฮะผมยังไม่ได้พูดเลยนะครับอันนี้ผิดคนหรือเปล่าครับคืออะไรครับเมื่อกี้คุยใน OC อยู่นะเสียงน่าจะหลุดเข้าไปครับพี่ขอโทษด้วยครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับพี่พอดีคุย DC อยู่ครับพี่ขอโทษครับ
โอเค
เอาครับพี่
อะไรนะพี่คุยอะไรนะพี่ คุยอะไรนะพี่พูดอย่างนี้โดนนะพี่
มึงเป็นด้วยวะ
ไม่ได้พูดไม่ได้พี่อย่าพูดอย่างนี้เด้อโดนแบนเด้อ
อ๋อผมไม่ผมเพิ่งเข้ามาพี่ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรพี่แต่ว่าพูดกับคนอื่นไม่ได้พี่
อ๋อโอเคครับพี่
ใช่ใช่
ครับครับขอโทษครับ
มึงรู้ความมั้ยเนี่ย
บางโดม
ไอ้นี่
ครับพี่ครับพี่
เราเล่นพี่ผมเราเล่นพี่
ครับครับ
พูดไม่ได้พูดกับคนอื่นไม่ได้นะ
ครับพี่
ไอเรื่อง
ไอ้แก ครับพี่ ว่าไงครับ เอาพี่แทงผมมาไหมอะ เอาพี่แทงผมมาไหมเอา คุยกันก่อนดิครับพี่พี่ครับคุยกันก่อนดิคุยกันก่อนดิครับพี่ชายคุยอะไรสัตว์ฮะมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์แก่ให้สัตว์ สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนสวัสดีครับพี่รักสวัสดีเพื่อน สวัสดีคุยสวัสดีสัตว์ พี่รักย้อมผมใหม่สวยจังเลยนะคุยอะไรสัตว์แอคเหี้ยอะไรสัตว์ บอกเพื่อนอย่าแอคไอสัตว์ คุยอะไรแก่สัตว์ห้าวนะก่อนไอสัตว์แอคคุยอะไรมึงไอสัตว์คุยอะไรอ่ะแล้วเป็นเหี้ยอะไรไอสัตว์ คุยอะไรไอสัตว์ คุยอ่ะ มึงอยู่กับสาวไม่ต้องแอคก็ได้ไอสัตว์เข้าใจป่ะ มึงยังย้อมผมสีเขียวทำเหี้ยอะไรกูบอกไม่เอามันเสี่ยวมันเสี่ยวจริงมันเสี่ยวจริงมึงอย่าไปทำดิ มึงจะสักแขนทำไมอ่ะแล้วกูบอกไม่ต้องสักกูบอกแล้วว่ามันเสี่ยวไงโอ้ทรงเอเพื่อนมึงก็มาทำหรอกอันนั้นแหละมึงเอาอีกแกอะไรที่กูไม่ชอบมึงก็ต้องทำอ่ะเพื่อนมึงจะใส่รองเท้าขาวทำเหี้ยอะไรโอ้ไม่ต้องเทสดีเพื่อนมันเสี่ยวมันเสี่ยวได้ยินเปล่าเพื่อน แค่นี้แค่นี้เพื่อนกูโอ้ไม่กล้าหรอกเพื่อนไอ้ใครนะไอ้จงอะเหรอโอ้ยจงมันไม่กล้าหรอกไม่กล้าต่อยหรอกก็แค่หมั่นไส้ไปงั้นแหละแค่ได้ยินแล้วก็หมั่นไส้แค่นั้นแหละไม่กล้าหรอกแก๊งมันไม่ได้ช่วยหรอกชื่อแก๊งมันอะกูไม่ได้กลัวเข้าใจป่ะแต่มึงอย่าไปทำผมสีเขียวนะเว้ยที่มันเสี่ยวเพื่อนแค่นั้นเพื่อน
เฮ้ย
กูผิดอะไรเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่สาว มีปูนขายไหมครับมีปูนขายไหมครับ
เอากี่ถุงครับ
มีผมจะเอาสักไปให้แก๊งอะครับอันนี้ rate เท่าไหร่ครับ
ไหวเท่าไหร่ครับ
19ถุงเหรอ
พี่เอิร์ธขายปูนให้เขาไหมครับขอลดด้วย เอากี่ถุงครับ
เหมาหมดเลยครับเท่าไหร่ครับ
มีอยู่400กว่าถุงอ่ะ
400 400ตอนแรกขาย7,000ใช่ไหมฮะ
ขายได้100ถุงครับ6,500
เลข1959ครับ
เดี๋ยวคุยกับคนข้างหลังเลยครับ
ได้ครับได้ครับ
เลขอะไรนะ
1959อ่ะพี่
1959ผม236นะ
ครับพี่ โง่ดีไหวสัตว์ กูได้ปูนมา100ถุงไอ้เหี้ยใครจำไอ้หัวเขียวที่ผมไปปั้นมันได้ไหมครับคือตอนแรกอะผมเห็นว่ามันหยิบวอลขึ้นมาผมนึกว่ามันไม่ได้วอลหาเพื่อนมันหรือแก๊งมันนะครับผมแต่ที่จริงแล้วนะครับหลังจากที่ผมนะไปบิดปูนเสร็จนะครับผมมันนะครับเรียกพวกมาเต็มเลเบลเลยครับผมตามคลิปนี้เลยครับ
ไหนพี่โนตัวเสี่ยวฟอร์มแล้วพี่กลัวอยู่ไหนอะ
เยสเยส
เหี้ยขยะฟอร์มตื่นทำหัวมึงเดี๋ยวมึงได้ตื่นแน่โดนกูอะ
เชดโด
ไหนอะไปไหนแล้วอะ
คืออะไรเหรอ
บองไอ้ปลา
ไม่ขายครับพี่
ปูน100ถุงอ่ะ
ใช่อาจเหมือนกัน
โอ้โหเมื่อกี้มันต่อยปลาตายแล้วมันก็วาร์ปหนีไปไหนไม่รู้ เอากี่ถุงครับ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
เกตแอดมินอยู่เนี่ย
1971ครับ
คุยอะไรไอ้สัตว์คุยแก๊งคุยอะไรไอ้สัตว์แก๊งคุยอะไรมึงแอคคุยอะไรไอ้หัวเขียวไอ้สัตว์แอคเหี้ยอะไรมึงเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรมึงแก๊งมึงไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยยาอ่อนไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรมึงไงควายกะไอ้เหี้ยขยะไอ้หน้าหีไอ้กาไอ้สัตว์ไอ้กาไอ้ควายแอคคุยอะไรไอ้เหี้ยเราเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกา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 ไอ้ควาย